จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเข้าชมโรงเรือนเห็ดนางฟ้าภูฐานนะจ๊ะเนาะ สิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะจ๊ะเนาะ นี่คือเห็ดนางฟ้าภูฐานหน้าร้อนนะจ๊ะเด้อ ถ้าบ่ชัดมีแสงก็ขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงบ่ายเนาะจ้ะ แล้วก็มื้อนี้เป็นวันที่ 25 มีนานะจ๊ะเพื่อนๆ เนาะ เห็ดนางฟ้าภูฐานโรงเรือนนี่มีประมาณ 600 ก้อน เปิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาเด้อจ้ะเด้อ เปิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนานะจ๊ะเนาะ เขาเพิ่งให้ผลผลิตเมื่อวันที่ 22 23 มีนานะจ๊ะเพื่อนๆ เนาะ เปิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนานะจ๊ะ เพิ่งจะให้ผลผลิตวันที่ 22 23 มีนานะจ๊ะเพื่อนๆ เนาะ เขาก็ให้ผลผลิตหลายพอสมควรนะจ๊ะเนาะ ก็ประมาณ 80% เลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าดอกเขาก็สิบ่เข้มนะจ๊ะนะ ดอกเขาก็สิเป็นจางๆ เนาะจ้ะ การให้น้ำช่วงนี้ก็คือมื้อละสามเวลาเด้อจ้ะเด้อ เช้า แล้วก็เที่ยง แล้วก็ตอนเย็นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเห็ดนางฟ้าภูฐานหน้าร้อนนะจ๊ะเนาะ โรงเรือนนี่เป็นโรงเรือนทดลองนะจ๊ะเนาะ โรงเรือนทดลองเปิดเห็ดช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะเนาะพี่น้องเนาะ เปิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาเด้อจ้ะ เพิ่งจะให้ผลผลิตวันที่ 22 23 มีนานะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ แต่ว่าดอกเขาก็อาจสิบ่สวยงาม แล้วก็บ่ใหญ่เท่าช่วงหน้าฝนและหน้าหนาวนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะจ๊ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนแล้วอากาศก็ร้อนจัดนะจ๊ะเนาะ อุณหภูมิในโรงเรือนก็ตอนนี้ 35 องศานะจ๊ะพี่น้องเนาะ นี่นะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่รับชมและติดตามนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า